มา ออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่รักได้มีที่พึ่งที่หา ให้ชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำจึงทำเก็บวุฒิม.3 งานดำสิ่งใหญ่ บอกกับความฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้ จากฝุ่นเก็บผักเก็บมี ขอเพียงได้อยู่ในวง หอบเอาความฝัน จอบอยู่หลัง เหมือนฟ้า บันดาล มาฝันเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ใจ ของยืนงงของหัวหน้าวงและเขาวงหมอลำหัวหน้าเพิ่นถามอยากหมอลำพอลองได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือลาง ลางสาย บ่คิดว่าพอเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำเฮียนร้องเฮียนร้องสอนลำเพิ่นว่าลำเทื่อมี FC นำเขา สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวศรีสะเกษสุขุมทุกคนกลากันค่ะ ขอเสียงทีมงานพอกาดำนะคะ ขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ หนึ่งผลงานเพลงช้าๆกันละกันค่ะ ลองได้ซอยกันลองเด้อค่ะ หอบเอาความฝัน จอบอยู่หลัง เหมือนฟ้า มาฝันเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ดีใจ ของยืนงงของหัวหน้าวงและเขาวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอยากหมอลำพอลองได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือลาง ลางสาย บ่คิด พ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำเรียนร้องเรียนร้องของลำเพิ่นว่าลำเพื่อมี FC ของเขา ลุงป้า อาสา ผู้หอบฝัน มาหลังคา หอบเอาความฝัน มาจอบอยู่หลังคา เหมือนฟ้าบันดาล ถ้าฝันเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง จึงดีใจ มองยืนงง พอหัวหน้าวงแล้วเข้าวงหมอลำ เสียงปรบมือสวดๆค่ะ ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะ
ขอบคุณทุกกำลังใจเอาทุกสิ่งเอาแฝงลงมาจังสิล่ะผม
เพิ่นสิว่า
ไปสักวันเด้อ ขอเสียงพี่น้องไทยศรีสะเกษเนี่ย ให้อื่นมาแก่เลยตอนนี้เนาะ อันนี้ล่ะขอบคุณพี่ขอบคุณน้องพ่อลูก
ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ด้านหน้าเวทีสุภูสุคนกันละกันค่ะ
เอามาคือว่าสั่น
เราก็ไปบอกมันขอบคุณเพิ่นนี่ก็บอกพูดๆกันนี่แหละเนาะ
นี่ไม่ขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจกับพี่น้องให้การสนับสนุนส่งเสริมกับสาวน้อยผู้นี้เนาะนะครับฝากไว้ด้วยนะครับซิงเกิลใหม่กำลังสีออกตอนนี้มาแล้วมาแล้ว
ยิ่งเกินไปอีกละพอ
นี่แล้วเพลงไม้เอียงกับน้ำตาอีหลาหน่อย
ค่ะ
พ่อโจจะเป็นผู้เขียนเองในงานเพลงนี้
เนี่ย
เป็นงานเพลงแรกที่พ่อโจประพันธ์สิเป็นไปในติดตามตอนต่อไปตอนม้วนม้วนฟังแล้วฟังแล้ว
ไปเสียเรื่องเพลง
อยากให้พี่น้องฟังน้ำรอบนี้ขอจัก
ไป
จำเนื้อไว้
พอประท่านไหนลอง พอประท่านไหนลอง พี่น้องกับฟังรอบนี้พอต่ำกว่า4 ล้านวิวกันพี่น้องซอยกันกดไลค์กดแชร์เอ้าส่งผลงานเพลงต่อดีกว่า
จ้ะ
ขึ้นมายืนบนเวทีมองนี้ได้ด้วยงานผลงานก่อนล่ำที่มีชื่อว่า
หักล่าดีผาแต้มค่ะ ขออนุญาตลงสู่และใจพ่อพ่อแม่แม่นานาเวทีก่อนกันละกัน